こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by potae เย้ วันนี้ไม่ได้มารีวิวสกินแคร์นะครับแต่จะมาแชร์ประสบการณ์ของการไปฉีดวัคซีนมานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอาศัยและทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว 4 ปีนะครับผม ทีนี้ผมก็ได้รับวัคซีนนะฉีดวัคซีนที่นี่นะครับในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งวัคซีนตัวที่ผมได้ฉีดก็คือเจ้าโมเดอร์นานะครับผมฉีดโมเดอร์นาคราวนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยมีวัคซีนกี่ยี่ห้อที่เขาจะทำให้กับประชาชนก็คือมีอยู่แค่ 2 ยี่ห้อนะครับ 1 ก็คือไฟเซอร์นะครับ2ก็คือโมเดอร์นานะครับแต่ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับนำเข้าวัคซีนมาทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อที่3เนี่ยก็คือแอสตราเซเนกานะครับผมแต่ทำไมถึงไม่ได้นำมาฉีดให้กับประชาชนในประเทศ เพราะเนื่องจากว่า ต้องบอกงี้ว่าญี่ปุ่นค่อนข้างอิงตะวันตกโดยเฉพาะชาติอเมริกานะครับผมทีนี้พอเขาดูว่าอเมริกาเลือกใช้ 2 ยี่ห้อแรกเป็นหลักเขาก็เลยรู้สึกว่าน่าจะสบายใจ เพราะว่าชาติมหาอำนาจใช้ 2 ยี่ห้อนี้เป็นหลักตัวเขาเองก็น่าจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับประชาชนในประเทศของเขาฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยที่ได้สั่งมาสต็อกไว้เนี่ยมันมีมากเหลือเกินนะครับก็เลยค่อยๆทยอยแบ่งบริจาคนะครับให้กับประเทศในเอเชียใต้ที่เป็นพันธมิตรนะครับผมซึ่งไทยเราเองก็ได้รับบริจาคจากญี่ปุ่นเช่นกันนะครับผมก็ถือว่าเขาก็เห็นอะไรอ่ะบ้านพี่เมืองน้องอ่ะเห็นประเทศไทยค่อนข้างเป็นญาติมิตรเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ ก็มีเวียดนามอีกนะครับที่ผมทราบจริงๆน่าจะไปในเอเชียใต้หลายประเทศอยู่นะครับที่ยังมีความลำบากและความต้องการในเรื่องของวัคซีนนะครับแอสตราเซเนกาก็จะถูกแบ่งจ่ายออกไป คราวนี้มาดูกัน 2 ยี่ห้อแรกที่ ญี่ปุ่นนำมาทำให้กับคนในประเทศของเขานะครับก็คือ เจ้าไฟเซอร์นะครับแล้วก็โมเดอร์นานะครับผมทีนี้พอมีการสั่งนะครับมีการเปิดให้จองและเริ่มสั่งนะครับญี่ปุ่นก็เริ่มสั่งในเป็นเจ้าแรกๆเหมือนกันในประเทศในโลกนี้นะทีนี้ได้มาแล้วแล้วทำไมคือเหมือนทยอยได้ทีละล็อตทีละล็อตมาแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่ค่อยที่จะทำวัคซีนให้กับคนในชาติ เพราะเนื่องจากว่าเขาอยากดูอเมริกาก่อนเหมือนอเมริกาโมเดลว่าของเขาฉีดไปครึ่งค่อนประเทศฉีดไปเกือบหมดประเทศแล้วเขามี side effect ของแต่ละยี่ห้อเป็นอย่างไรบ้างนะครับในคนอเมริกาทีนี้ของญี่ปุ่นเองเนี่ยพอเขาเห็นว่าตรงนั้นเป็นไงเขาก็จะเอาเคสนั้นนะครับผลวิจัยตรงนั้นนะครับสถิติตรงนั้นมาคิดต่อ แล้วก็ดูจากฐานข้อมูลของประชากรของเขาเนี่ยว่าฉีดแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นไหมอะไรเงี้ยคือเขาค่อนข้าง make sure ให้ได้มากที่สุดนี่คือกระบวนการการทำงานของคนญี่ปุ่นนี่คือ Japanese style มากเลยจริงๆนะแล้วก็พอเขา make sure ได้มากที่สุดเนี่ยเขาถึงจะค่อยๆ ปล่อยการทำวัคซีนออกไปสำหรับประชาชนนะครับ แต่ถามว่าไอ้ก่อนหน้านี้ประชาชนรับรู้เพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นค่อนข้างโปร่งใสนะครับว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการสั่งซื้อมาแล้วได้รับแล้วได้รับตั้งแต่วันที่เท่านี้ มีจำนวนเท่านี้ ตอนนี้สต็อกอยู่เก็บอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอโปร่งใสคนรู้ว่าวัคซีนเข้าประเทศมาแล้ว แต่ทำไมรัฐบาลถึงไม่เอามาฉีดให้สักทีก็บ่นนะครับคนญี่ปุ่นเองก็บ่นรัฐบาลญี่ปุ่นว่าช้านะครับช้าเหลือเกิน ทีนี้ก็ ก็เข้าใจอย่างที่ผมได้พูดเหตุผลไปข้างต้นนะครับ ทุกคนก็โอเครอก็รอรอบนความไม่ค่อยพอใจนิดหน่อยนะครับ ทีนี้พอเสร็จจากตรงนั้นแล้วเนี่ย พอเขาเห็นว่าเคสอเมริกาดูแล้วไม่ค่อยมี side effect แบบสูงเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ที่มี side effect มีทุกยี่ห้อเลย แต่ว่าไม่สูงมากนัก อุ้ยไฟโลน <laughs> สักครู่นะครับ ชึบชึบ ต่อนะครับไม่ค่อยสูงมากนักก็เลยเริ่มที่จะปล่อยวัคซีนไปตามกลุ่มเคสต่างๆนะครับโดยเขาแบ่งเป็นอย่างนี้ก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับหมอพยาบาลนักวิจัยนักเภสัชใดๆทั้งแล้วแต่ที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบทางการแพทย์นะครับแล้วก็กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของบุคคลสูงอายุนะครับคนชราต่างๆนะครับแล้วก็คนที่ ผู้สูงอายุกับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับอันนี้คือกลุ่มที่2แล้วก็รองลงมาก็เป็นคนทำงานเด็กวัยรุ่นเด็กลงไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งตัวผมเองก็ได้รับวัคซีนเสร็จทั้ง2เข็มแล้วในเมื่อวานซืนนี้เข็มที่2เสร็จไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับว่าโมเดอร์นาทั้ง2เข็มมีอาการในแต่ละเข็มเป็นอย่างไรบ้างเข็มแรกมี side effect เป็นอย่างไรบ้างแล้วขั้นตอนการจะไปฉีดเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มที่กระบวนการการจะไปฉีดวัคซีนที่ญี่ปุ่นก่อนนะครับ1นะครับคุณต้องเป็นประชากรในประเทศนี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นประชากรเป็นแค่นักท่องเที่ยวผ่านมาผ่านไปคุณเข้าไปรับบริการการฉีดวัคซีนจากประเทศญี่ปุ่นไม่ได้เพราะเขาให้เฉพาะผู้ที่มีการพำนักและก็มี มีรายชื่อเป็นประชากรในประเทศนะครับจะรวมถึงคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานด้วยนะครับต้องดูจากวีซ่าว่าเป็นวีซ่าพำนักยาวนะครับผมซึ่งผมก็เป็นประชากรที่เสียภาษีแล้วก็พำนักที่นี่ยาวนะครับผมก็เลยได้สิทธินั้นนะครับเขาก็เทศบาลเขตนะครับอย่างบ้านผมในจังหวัดจิบะเขาก็จะส่งเจ้าจดหมายคูปองอันนี้นะครับข้างในจะมีคูปองแล้วก็มีคำแนะนำต่างๆนะครับเกี่ยวกับวัคซีนอยู่ในซองจดหมายนี้นะครับเอกสารแนบมาเยอะแยะเลยทีนี้ให้ดูหน้าตาของคูปองนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดข้อมูลส่วนตัวด้านบนไว้นะ นี่นะหน้าต่างคูปองมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรสิ่งที่เรากรอกไปตรงด้านบนข้างบนเนี่ยส่วนบนที่ผมปิดไว้เนี่ยก็คือข้อมูลส่วนบุคคลเขาให้กรอกอะไรบ้างกรอกแค่ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็ที่อยู่ของเรานะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราเท่านั้นเองเพราะข้อมูลตรงนี้นะครับไอ้ข้อมูลราษฎรฐานข้อมูลพวกนี้ทางเทศบาลเขตเขาปริ้นเอามาให้เราอยู่แล้วฉะนั้นไม่มีอะไรมากนะครับก็จะแนบสติ๊กเกอร์ของการทำเข็ม1เข็ม2มาให้เรานะครับเพื่อทางคลินิกที่ฉีดหรือโรงพยาบาลที่ศูนย์ฉีดหรือใดๆก็แล้วแต่เขาจะได้ดึงออกไปลอกไปติดทำในข้อมูลเอกสารของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับผมพอเราได้รับจดหมายแล้วก็เราทำคูปองเสร็จนะครับเราก็ไปฉีดได้เลยนะครับก็โดยในจดหมายนี้ก็จะบอกว่าของคุณเนี่ยได้โควต้าการฉีดที่ไหนอย่างไรนะครับแต่ตัวผมเนี่ยมาเป็นอาจารย์เนี่ยก็โชคดีนิดนึงว่ามหาวิทยาลัยของผมเนี่ยเขามีดีลกับมหาวิทยาลัยที่เขามีคณะแพทยศาสตร์อยู่นะครับมหาวิทยาลัยผมเป็นมหาวิทยาลัยภาษาฉะนั้นไม่มีคณะแพทยศาสตร์ก็เลยการทำวัคซีนต้องรอจากเทศบาลเขตเท่านั้นนะครับแต่ทีนี้ได้ก่อนที่เทศบาลเขตจะส่งคูปองมาให้เพราะว่า มหาวิทยาลัยของผมนั้นมีการไป contact กับมหาวิทยาลัยที่ใกล้ๆเคียงแล้วเขามีคณะแพทย์อยู่ ซึ่งทำไมมันเกี่ยวอะไรกับคณะแพทย์เหรอมหาวิทยาลัยใดก็แล้วแต่ที่มีคณะแพทยศาสตร์อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้น คุณมหาวิทยาลัยนั้นจะได้ทำการฉีดก่อน เพราะว่าเขามีบุคลากรทางการแพทย์พร้อมไหมฮะเขามีนักศึกษาแพทย์เขามีอาจารย์หมอเขามีอาจารย์ที่สอนอยู่ในการแพทย์ ซึ่งเป็นผู้รู้ทั้งพยาบาลนักเภสัชนักสาธารณสุขใดๆอยู่ในคณะนั้นใช่ไหมเขาก็เลยทำการฉีดได้สะดวกเขาก็เลยให้ทางมหาวิทยาลัยนั้นได้ฉีด ทีนี้ทางมหาวิทยาลัยนั้นน่ะเขาก็มีวัคซีนที่ได้รับ โควต้ามาก็มากพอสมควร ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเรามีการติดต่อไปปุ๊บเขาก็เลย say yes ที่จะให้แต่ไม่ได้ให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยผมนะครับเขาให้หนึ่งอาจารย์ทั้งไทยทั้งต่างชาตินะครับเอ้ยอาจารย์ญี่ปุ่นและอาจารย์ต่างชาติ แล้วก็พนักงานนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ เท่านี้ก่อน แล้วก็มีนักศึกษาที่อาจจะทำ volunteer อยู่ในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยที่ต้องยุ่งเกี่ยวกับคนจำนวนมากก็ได้นะครับ ที่เป็น part time job ก็ได้นะครับ แต่ไม่เยอะนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับ ก็ไปฉีดนะครับ เข็มแรกมากันที่วันที่ไปฉีดเข็มแรกนะครับ โอ้ ตื่นเต้นกลัวอะไรก็หลายความรู้สึก แต่ว่าจะบอกเลยว่า อยากฉีด อยากโดน อยากได้ <laughs> อยากโดน ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้อไม่ไอเรื่องเข็มอะกลัวอยู่นิดนึงกลัวความเจ็บทั่วๆไปเหมือนที่ทุกคนกลัวเข็มแล้วครับ แต่ว่า ไอ้ความอยากฉีดมันมีเยอะมากกว่า เราก็เลยรู้สึกว่ามาสบายอยากโดนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนะครับ ฉีดเข็มแรกไป ก็ไม่มีอะไรนะครับ เร็วมากประมาณ 2 วินาทีเข็มจึ๊กเข้าไปปุ๊บเสร็จเลย แต่ตอนที่คุณหมอญี่ปุ่นเขาฉีดเนี่ยเขาก็จะถามเราแล้วว่าคุณแพ้แอลกอฮอล์ไหมเราก็ไม่ได้แพ้ก็ปุ๊บเขาก็ทาแอลกอฮอล์ปุ๊บเขาก็เริ่มลงเข็มเขาก็แต่ญี่ปุ่นเนาะเขาก็จะบอกทุก step ขออนุญาตลงเข็มนะปุ๊บพอลงไปแล้ว 2 นาที 2 วินาที ไม่ใช่ 2 นาที 2 วินาทีเร็วมากนะครับ เพราะมันในปริมาณที่ฉีดนะครับ มันแค่ 0.5 ml ต่อ 1 โดสนะครับ โดสแรก 0.5 โดส 2 ก็ 0.5 นะครับผม ฉะนั้นในตัวเราเนี่ยจะได้รับวัคซีนทั้งหมดก็คือ 1 นะครับ 1 1 1 ml นะครับผม อ่ะต่อพอเข็มแรก side effect เป็นอย่างไร กลับมาบ้านยังไม่มีปัญหาอะไร นอนไปยังไม่มีปัญหาอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นมีแล้วครับ ก็คือปวดเฉพาะตรงบริเวณที่ผมฉีดหัวไอ้ตรงเนี้ยตรงหัวไหล่เนี่ยแขนซ้ายนะครับ ฝั่งข้างซ้ายทีนี้ปวดเฉพาะตรงบริเวณตรงนี้เฉยๆมีอาการตึงๆกดแล้วบวมๆตึงๆ แต่มันนิดเดียวจริง ๆ นะครับ อาการอื่นๆ แดงอะไรไม่มีนะครับ หรือไข้อะไรก็ยังไม่มีในเข็มแรกของผมนะ ผมมีแค่ปวดตรงบริเวณหัวไหล่ ซึ่งพอมันจะขยับอะไรก็ลำบากนะครับ ก็เลยอันนั้นคือเข็มแรกเป็นอย่างนี้นะครับ เข็ม 2 เป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้ จะบอกว่าเข็ม2เนี่ยเมื่อวานซืนนี้เข็ม2โอ้โหมาเต็ม แต่อันเนี้ยผมไม่ตกใจ เพราะว่าคุณหมอคนที่ฉีดเนี่ย เขาถามผมอยู่แล้วทำไมเขาถึงถามผมเป็นพิเศษ เพราะเนื่องจากว่าผมมีเอกสารแนบที่บอกเขาว่าผมมีโรคประจำตัวนะ แล้วก็มีอาการแพ้ยาอย่างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมให้ดูเจ้าเอกสารอันนี้ อันนี้คือเอกสารที่ผมนะครับให้เพื่อนชาวญี่ปุ่นช่วยแปลนะครับเพราะมันเป็นศัพท์แบบศัพท์ยากนะศัพท์เฉพาะรุนแรงเลยอันนี้ก็คือเพื่อนก็แปลไปให้ตามคำบอกก็คือ3ข้อนะครับก็มีเรื่องของแพ้ยานะครับมีประวัติเป็นโรคหัวใจแล้วได้รับการผ่าตัดมาแล้วนะครับแล้วยังเป็นอยู่นะครับผมเป็นโรคประจำตัวโรคหัวใจนะทีนี้ ผมข้อ3เนี่ยเรื่องแพ้ยารุนแรงเนี่ยอาการแพ้ยารุนแรงเนี่ยโอ้โหผมคิดเลยว่าถ้าหมออ่านหมอต้องไม่ฉีดให้ตั้งแต่ไอ้เข็มแรกนะปรากฏหมอเขาก็คงเช็คมาแล้วว่าไอ้ยาตัวที่ผมแพ้เนี่ยมันไม่มีส่วนผสมเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัววัคซีนงั้นก็เลยฉีดให้ได้ดีใจมากเลยนะฮะแล้วพอฉีดเสร็จแล้วเข็ม2นะหมอก็พูดเลยว่าเนี่ยเข็มแรกคุณเป็นอย่างไรบ้างผมบอกว่าเข็มแรกผมมีแค่ปวดตรงบริเวณตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอาการอื่นเลยหมอบอกดีนะเสร็จแล้วแต่เข็ม2เนี่ยหมอเขาก็เลยพูดกันเลยว่าแต่เข็ม2เนี่ยคุณจะมีอาการไข้ร่วมด้วยแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับขอให้ทานยาทุกๆ4ชั่วโมงยาธรรมดานี่แหละยาลดไข้นะครับผมคือทั้ง2ครั้งเนี่ยผมไปฉีดกับอาจารย์ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งทีนี้ ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยตั้งเข็มแรกเนี่ยเขาก็จะมีอาการเหมือนผมเนี่ยครับแต่มีมากกว่านะครับสมมติว่าผมปวดไหล่ผมปวดแค่ตรงนี้เขาอาจจะปวดมากขึ้นก็อาจจะมีไข้ร่วมด้วยอ่อนๆนะครับในเข็มแรกแต่เข็ม2เนี่ยผมมีทั้งปวดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอาการไข้ อ่อนๆนะครับผมมีไข้อยู่ที่ 36.8.9 ประมาณนี้ไม่ถึง37ไข้ลุมๆนะครับแต่อาจารย์ผู้ใหญ่นั้นมีไปถึง 39 จุดกว่านะครับซึ่งอาการมีเหมือนกันแล้วก็ปวดของผมก็คือปวดแค่นี้แต่ของอาจารย์ผู้ใหญ่นั้นปวดแบบลามไปทั้งไหล่นะครับแล้วก็ร้อนนะครับแล้วก็มีความระบมในวงกว้างมากกว่านะครับฉะนั้นผมก็เลยมาตั้งข้อสงสัยนะครับว่าตรงนี้มันแล้วแต่ความแข็งแรงของช่วงอายุต่างๆนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันในช่วงอายุต่างๆเนี่ยแตกต่างกันก็เท่านั้นเองแต่เป็นสิ่งที่หมอเขารู้อยู่ก่อนแล้วนะครับฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะ คำแนะนำของคุณหมอก็คือว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลนี่คืออาการ side effect นะครับผลข้างเคียงปกติที่ทุกคนจะต้องได้รับอยู่แล้วนะครับแล้วหมอเขาก็พูดบอกเราว่า คืออาการที่คุณเป็นแบบนี้โปรดรู้ไว้เถอะโปรดสบายใจไว้เถอะว่าวัคซีนมันกำลังได้ active เพื่อจะปรับตัวกับเข้ากับภูมิคุ้มกันของเราในร่างกายนะครับแต่ถ้าคุณฉีดไปแล้วคุณไม่มีอาการใดๆเนี่ย น่าสงสัยอยู่นะว่าเอ๊ะวัคซีนมันเข้าไป active หรือเปล่านะครับ ฉะนั้นให้รู้ว่านะว่าถ้ามี side effect มากหรือน้อยแต่มันคือมีอันนั้นคือความสบายใจว่าวัคซีนมันกำลัง active นะครับกำลังทำงานมีกระบวนการทำงานกับการเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะโปรดสบายใจไม่ต้องกังวลเลยนะครับใครมีไข้ก็กินยาพารานะครับลดไข้ลดอาการปวดนะครับเข้าไปทุกๆ4ชั่วโมงนะครับดื่มน้ำบ่อยๆนะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพออันนี้คือคำแนะนำจากคุณหมอที่ญี่ปุ่นนะครับการดื่มน้ำมากไม่ได้มันคนละความหมายกันนะดื่มน้ำมากกับดื่มน้ำบ่อยเนี่ย มันคนละความหมายกันดื่มน้ำบ่อยเป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำมานะครับจิบๆบ่อยๆดื่มบ่อยๆทั้งวี่ทั้งวันนะครับเพื่อจะควบคุมอุณหภูมินะครับในร่างกายเราให้มันปกตินะครับแล้วนอนเนี่ยลักษณะการไข้ของผมเนี่ยตอนผมมีไข้เนี่ยก็คือประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวไข้ขึ้นอีก1ชั่วโมงขึ้นไข้ลงเดี๋ยวไข้ขึ้นไข้ลงอยู่ใน1วันเนี่ยมีไข้ขึ้นไข้ลงอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับก็ไม่เป็นไรก็ทานพาราไปนะครับแต่ว่าผมก็จะมียาญี่ปุ่นที่เป็นยาลดไข้แก้ปวดเนี่ยครับเป็นเหมือนเป็นเม็ด softgel สีเขียวเข้มนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับติ้งเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อนะครับใครมาก็ซื้อเก็บไว้ดีมากเลยนะครับอันนี้มันเป็น ที่กินไปหมดแล้วไม่ได้เก็บตัวอย่างมาให้ดูนะครับแต่เดี๋ยวดูจากกล่องนี้ได้เลยนะมันเป็นเม็ด softgel นะครับใสๆสีเขียวเข้มนะอันนั้นก็ดีนะครับแล้วก็ผมก็มีตัวนี้นะครับเซตามอนนะครับเป็นพาราเซตามอนอันนี้ผมก็ทานควบคู่กันไปก็ดีเหมือนกันก็คือไข้ลดนะครับพอไข้ลดเหงื่อออกนะครับผมก็ไปอาบน้ำเนาะมันก็เหนียวตัวอาบน้ำได้ผมอาบน้ำตั้งแต่วันแรกที่ฉีดวัคซีนเลยนะผมก็ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรแต่ว่าไอ้พลาสเตอร์ที่หมอเขาปิดมาเนี่ยเขาก็ขอว่าอย่าเพิ่งแกะในวันแรกถึงจะอาบน้ำก็ให้ ปิดไว้อย่าเพิ่งแกะออกเพราะเขากลัวว่าพวกความสกปรกใดๆทั้งในรูปของของเหลวหรือฝุ่นละอองมันจะเข้าไปนะครับแล้วก็ไม่ให้ไปแช่โอฟุโรนะครับแล้วก็ไม่ให้แช่ออนเซ็นนะก็เท่านั้นเองเลยนะครับ เท่านี้นะครับนี่ก็คือประสบการณ์ของการไปฉีดโมเดอร์นามา2เข็มนะครับหลังจากนี้ก็คงต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเหมือนเดิมที่เคยเป็นนะครับก็คือใส่แมสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ออกไปไหนโดยพร่ำเพรื่อนะครับอยู่ญี่ปุ่นกลับไทยก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ ไปต่างจังหวัดก็ไม่ได้ก็คงต้องอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับแล้วก็ทำคลิปพูดคุยกันวนไปอย่างนี้นะแล้วก็ยังต้องล้างมือตามปกตินะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ป้องกันการรับเชื้อเข้ามาติดนะมันแค่ทำว่าเรารับเชื้อได้เหมือนเดิมเลยฉีดวัคซีนยังคงรับเชื้อได้ยังคงเป็นไวรัสตัวนี้เข้ามาในร่างกายเราได้เป็นโรคนี้ได้เหมือนเดิมแต่อาการจะไม่รุนแรงแล้วก็ไม่เสี่ยงที่จะเสียชีวิตแน่นอนนะครับถ้าคุณรับวัคซีนแล้วนะครับสำหรับพี่น้องนะครับคนไทยใดๆก็แล้วแต่นะคุณได้ก็ตอนนี้เราได้ข่าวว่ารัฐบาลน่าจะได้รับบริจาคจากหลายๆประเทศนะครับที่เขาบริจาควัคซีนแบบดีๆมาให้นะครับที่มีคุณภาพดีนะครับคิดว่าเดี๋ยวถ้าเขาบริหารจัดการได้ดีก็คิดว่าวัคซีนน่าจะถึงเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับนะ ก็ระหว่างนี้ทุกคนรักตัวเองผมเชื่อผมก็รักตัวเองทุกคนรักตัวเองคนไทยเรามีระเบียบวินัยมากพอเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเหตุมันเกิดมาจากการที่เราเริ่มที่จะกลัวและรักตัวเองนะผมเชื่อว่าคุณก็ปฏิบัติได้ดีมีวินัยที่ดีนะดีแล้วนะครับทำต่อไปนะครับเดี๋ยววัคซีนที่ดีมาแล้วเขาจัดสรรได้แบบสมควรนะครับคุณก็จะได้รับวัคซีนที่ดีนะคะหวังเช่นนั้นนะครับขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการรีวิว ไม่ใช่รีวิว เป็นการพูดเปรียบเทียบนะครับ ประสบการณ์ของแต่ละตัวที่ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับของ DSC นะครับว่ามีตัวไหนดีเด็ดอะไรอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดติดแต่ละตัวเลยว่าในส่วนของการลดน้ำหนักเนี่ยผมทานตัวไหนมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะ เอาละวันนี้จากกันไปก่อนนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายさよなら。